คนรุ่นใหม่ที่ลุกขึ้นมาคัดค้านมันเป็น reaction อะ reaction มันก็มาจาก action action ก็คือสภารัฐบาล ถ้าสภารัฐบาลแล้วไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญจะยื้อของตัวเองไป โดยเชื่อมั่นว่าตัวเองมีอำนาจ ที่จะทำได้เด็กพวกนั้นเป็นเพียงคนส่วนน้อย ไม่มีทางทำอะไรได้ คือ reaction มันก็จะแรงขึ้น เห็นไหมแรง กับแรงต่อต้านเนี่ยมันเท่ากันอะในโลกสมัยใหม่เนี่ย ดิฉันก็ไม่อยากเห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้น ไม่อยากเห็นความรุนแรงเหมือนในอดีตที่ผ่านมาที่มีคนต้องสูญเสียชีวิต คือเราสูญเสียชีวิตมามากพอแล้ว ในรอบ เท่าไหร่ฮะเกือบเกิน 40 กว่าปีตั้งแต่ 14 ตุลา 6 ตุลาปี 35 แล้วก็มาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย เราน่าจะต้องสรุปบทเรียน แล้วก็หาทางที่เราจะ ประนีประนอม แต่การประนีประนอมไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เปรียบ แต่เราต้องมุ่งไปที่ว่าทำยังไงที่จะให้เกิด การกระจายอำนาจทางการเมืองอย่างเป็นธรรม การกระจายเศรษฐกิจที่เป็นธรรม แล้วก็มีธรรมาภิบาลในการบริหารราชการบ้านเมือง ที่โปร่งใส ปราศจากการทุจริตคอร์รัปชันอันนี้จะเป็นคำตอบค่ะ ระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาการต่อไป แต่ว่าเราไปตัดช่วงทุกอย่างโดยการรัฐประหาร พอเราเกิดปัญหาในเรื่องของ เผด็จการเสียงข้างมากในรัฐสภา เราควรจะปล่อยให้มีพัฒนาการในการแก้ปัญหา ในตัวของมันเอง แต่ปรากฏว่าเรา เกิดการฉวยโอกาสเข้ามารัฐประหาร ซึ่งรัฐประหาร มันไม่ใช่คำตอบ เราได้ทดลองมาแล้ว ทั้งรัฐธรรมนูญปี 50 รัฐธรรมนูญปี 60 เราจมปลักอยู่กับความขัดแย้ง แล้วดิฉันบอกได้เลยว่าความขัดแย้ง รัฐธรรมนูญก็เป็นมันเป็นกติกาที่ทุกคนต้องพูดถึงนะฮะ เพราะมันเป็นกติกาที่เข้าสู่อำนาจ นะฮะ เป็นกติกาที่กำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุคคลด้วย ต่อให้คุณมีรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุด แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้เข้าใจถึงหลักการประชาธิปไตยที่เป็นพื้นฐานนะคะว่าต่อให้คุณเป็นเสียงข้างมาก เสียงข้างมากก็ต้องมีเหตุมีผลนะคะ ไม่ใช่ว่าเสียงข้างมากลากกันไป เพราะว่าเสียงข้างมากลากกันไป คนก็เข้ามาต่อต้านเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลานี้เสียงข้างน้อยที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนแล้วมาครอบงำทุกอย่างเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะหลีกพ้นการคัดค้านการต่อต้าน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราได้ประสบการณ์มาแล้วทั้งสองแบบ ทำอย่างไรที่เราจะหา จุดใหม่ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนมีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วม ประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจะมีเสถียรภาพและมั่นคงได้ คุณต้องเปิดโอกาส ให้ประชาชนทุกภาคส่วนที่เขาพร้อมและเขาต้องการจะเข้ามามีส่วนร่วม สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการร่วมร่างรัฐธรรมนูญกำหนดกติการ่วมกัน เพราะถ้าหากว่าเรา ไปบอกว่าเฮ้ยมีแต่เราเท่านั้นที่จะเป็นคนร่าง แล้วก็จะทำให้เกิดความเป็นธรรม ตอนนี้มันไม่ได้รับการยอมรับแล้วค่ะ